เดี๋ยวมันขาดทุนเลย
บอสซอแจกโบนัสปีใหม่ค่ะ
ต้องขาดทุนเนี่ย
ได้ลงทุนนี่ยังด้วยเนี่ยได้ลงทุนอย่าง
ต้องแจก ฮะ ลงทุนโบนัสก็โบนัส
ปาด
โบนัส
เออ
เออ
โอ้อันนี้เงินโบนัสเพื่อเป็นการขอบคุณศิลปินทุกคนเลยนะครับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยที่เคียงไรเคียงบาหัวหน้าบอยศิริชัยมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็หวังว่าที่อยู่น้ำกันแบบนี้ตลอดไปจนจบฤดูกาลบ่ให้ผู้ใดหนีจากคนบ่ให้ผู้ใดออกจากคนในฤดูกาล
โอ้โห เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราจะได้จับของขวัญต่อ ขอบคุณบอสกับซอนะคะ
แม่นมาว่าแม่นมาว่าเป็นปีใหม่นี่บอล
แบบนี้
ขอบคุณค่ะ
กับสอดแจกเรื่อย
การให้แบบนี้ประจำอยู่แล้ว
แจกคือจะแจก
แจกประจำ แจกตลอด
เบี้ยเลี้ยงลูกน้องทีมงานอยู่ตลอดนะคะ
แจกอยู่ประจำ
แจกอยู่ประจำไม่เป็นไรจะแจกแต่ปีใหม่เลยพี่น้อง
เขาก็ขอใส่น้ำผู้เพิ่นมีล่ะเนาะ
ธรรมดาละ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกแผนก ขอบคุณบอสกับซอที่
โอเคจะจับรางวัลพี่น้องครับช่วงนี้หัวหน้า
แบ่งปันน้ำใจแบบนี้ตลอด ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
บอยสิริชัยพร้อมกับหัวหน้าแอนอรดีนะครับให้เงินขวัญถุงสมาชิกนะครับ แล้วก็อวยพร ปีใหม่ไปแล้วเนาะอวยพรไปแล้ว